กินมะสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมากินมะนาวเปรี้ยวอีกนะเฮ้ยมะนาวเปรี้ยวอีกบ้าอะไรมะนาวเปรี้ยวอย่างเดียวฮะ ซื้อได้ตามที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไปแล้วก็โลตัสทั่วไป โฆษณาฟรีมามามากินกันเลยดีกว่าครับแล้วเอ้ยโฆษณาฟรีเออบอกยังนะเออบอกละ
ตัวเรามันก็สบายใจใช่ไหม
โอ๊ย
ไปไหนมาไหน
เปรี้ยวจี๊ดจริงจังฮะ
สวยค่ะใส่แล้วมีโชคค่ะ
ไม่น่ากินเลย โอ๊ย
สร้อยคอสีทองตอนนี้อยู่ในมือดิฉันแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่าทั้งตัวเรือนสร้อย องค์พระกรอบพระนั้น
อยากกินเหอะเชื่อผมไม่ต้องซื้อหรอกอือหือ
สวยมากๆถ้าคุณผู้ชมเห็น
วิชาไหนน่าเบื่อเอาไปเลยเอาไปเลย ห้าเต็มสิบไม่ไม่ใช่เก้าจุดห้าเต็มสิบฮะ
ขนาดนี้ดูดิฉันนะคะตอนนี้ยังไม่ได้สวมใส่
ถือว่าอร่อย
สร้อยทอง
เยี่ยม
ทองเส้นนี้
บ๊ายบาย
แต่ว่าเมื่อท่านได้
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกันนะฮะกดไลค์ ซับสไครบ์ตรงนี้เลย คลิปย้อนหลัง
เดียวนี้ค่ะ
ตัวไอมา สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย